นายพัทรพลชัยศรีวันนี้มาต่อวงจรกระบอกสูบสองทางครับ
ไฟนี่เป็นพร้อมนะ
ครับ
อันนี้คืออันแรกเหรอ
เข้าเกจแรงดันนะครับออกจากเกจวัดแรงดันเข้าวาล์วบริการออกจากวาล์วบริการ เข้าวาล์วห้าทับสอง
สอง
ออกจากวาล์วห้าทับสองดีครับ
กี่โมงอ๋อนี่อยู่ขวา
เข้าไปดีเข้าขวาครับ
ไปไปยุ่งกันไป
โอ้ตั้งท่าทางตอนเลยนะเอา
นี่ต่อผิดนะครับ
ใช่เหรอ
ต่อผิดนะครับ
ต่อผิดเหรอ
อืมใช่
ต่อผิดหรือมึงไม่ได้ปิดปั๊ม
เปลี่ยน A นะครับ
ต่อผิดต่อผิด ถ้าต่อถูกมันจะ
เปลี่ยน A มา
มันไอตัว
เปลี่ยน B มาต้น
อ๋อสลับกัน
มันจะ
นะครับเปลี่ยน A มาขวา
ก็เอต้องอยู่ซ้ายกะ
อ๋อ อันนี้คือการสาธิตแหละ
ใช่ใช่
นี่ครับ
เออ นี่ลูกเอต้องอยู่ซ้ายก็เอขวาเลย
ปล่อยครับ
อันนี้คือการสาธิตนะครับ
เออ นี่ล็อกจะได้นะ
ตรงครับ